วันนี้คึกคักมากเลยค่ะ แต่ละคน ก็ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดใช้งานนะคะ แต่ละคนก็ มาเริ่มใช้งานกัน แล้วก็บรรยากาศแต่ภายในร้านก็คึกคักค่ะ ประชาชนก็ดีใจนะคะ ที่รัฐบาลมีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เยี่ยมเลยค่ะ
นี่ของ ประชาชน
อันนี้ของเป๋าตังค่ะ
ของเป๋าตังของประชาชน อันนี้ของผู้ประกอบการ
ท่านผู้ว่าครับ
นี้ก็คือเราจะส่งเสริมให้ OTOP เนี่ยเข้าร่วม ในกิจกรรมของคนละครึ่งพลัส ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการ OTOP ร้านค้าครับเพื่อเพิ่ม ยอดขายให้จังหวัดแล้วก็เพิ่มให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสใช้จ่าย สินค้าหลายๆหลากหลายนะแล้วก็กลุ่ม OTOP ก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นช่องทางจำหน่ายเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ทำให้พี่น้องชาวจังหวัดเลยเนี่ยได้มีความคึกคักมีช่องทางการจำหน่ายมีเรื่องของ เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเรียนฮะว่า คนละครึ่ง เราจ่ายครึ่งเดียวแต่เราได้ของเต็ม
อืม
ชื่นใจไหมชื่นใจประชาชนชื่นใจ นะครับ
ครับแนวโน้มของจังหวัดเลยเนี่ยมีทิศทางที่จะดีขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรไหมครับ
โอ้ตอนนี้ ในเรื่องของ รายได้ที่สะพัดเนี่ยในเรื่องของคนละครึ่งเนี่ยเมื่อวานผมได้รายงานประมาณ80 ล้านเศษ80 ล้านค่าใช้จ่ายนะครับ80 ล้านเศษแล้วมีกลุ่มร้านค้ากลุ่ม OTOP กลุ่มอะไรเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้น นะเพิ่มขึ้นในอัตราขั้นบันไดทีเดียว นะแต่ตอนนี้เนี่ยท่านรองทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ ทีมงานเนี่ยทั้งกรุงไทยเนี่ยก็ได้รณรงค์นะในด้านของ ผู้ประกอบการ ในภาพรวม ตอนนี้นิดเดียวเรายังขาดเรื่องของขนส่งสาธารณะ แต่ขนส่งสาธารณะเนี่ย มีความจำเป็นเพราะนิดเดียวเพราะว่าในขนส่งหลักนะรถทัวร์เนี่ยเขาจะจดทะเบียนที่ จังหวัดอื่นนะเขาก็ไปลงที่จังหวัดอื่นแต่อย่างไรก็ตามฮะถ้าเป็นขนส่งที่ระหว่างอำเภอของเราเนี่ย ก็จะมาลงที่จังหวัดที่ขนส่งจังหวัดนะที่เรา นะ
เราจะมีการตั้งเป้าให้ได้คนละครึ่งเนี่ย 100% นะครับ
โอ้ตอนนี้ผมก็ว่า น่าจะ 100% แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ผมว่า 100% แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องประชาสัมพันธ์ถ้ามีล็อตสอง
อืม
ใช่ไหมฮะถ้ามีล็อตสองเนี่ยผู้ใช้หมายว่า ไปที่น้องประชาชนนะก็ อยากให้ได้มีการ ลงทะเบียนเพิ่มเติมมากขึ้น นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยอย่างที่เราทำวันนี้ก็คือได้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ลงทะเบียน ตอนนี้กลุ่ม OTOP ทั้งหมดเนี่ย ผมเดาว่ามีประมาณสัก2 ล้านมั้งมาที่เนี่ย2-3 ล้านที่ยังไม่ลงแต่วันนี้น่าจะลง นะครับวันนี้น่าจะลงครับ
ครับครับ ของ แม่ค้าที่ยังไม่ได้ทำเราจะมีเชิงรุกแบบไหนยังไงบ้างครับเพราะว่า
ครับนี่แหละครับอย่างนี้เป็นต้น อย่างเงี้ยทุกวันพุธใช่ไหมที่เราจัดงานของรัฐวิสาหกิจชุมชนOTOP นะแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ถนนคนเดินตอนนี้ถนนคนเดินเราไป แค่เหลือไม่กี่แห่งนะฮะ
ครับ
เหลือไม่กี่แห่งหลักเลือกของใหญ่ๆของถนนคนเดินอะไรต่างๆเนี่ยตลาดนัดต่างๆนี่ ที่หลักๆเนี่ยเราไปหมดแล้วเหลือมีบางจุดเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรณรงค์ทุกจุด
อ่า
เพื่อให้อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่า ผมอยากให้พ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยอย่างลักษณะนี้ จะได้มีช่องทางในการจำหน่ายเพิ่มขึ้น
ครับ
พี่น้องประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นนะฮะในการที่ใช้จ่ายแล้วก็ ชื่นใจครับยิ้มแย้มแจ่มใสละได้คนละครึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
ซื้อของชิ้นหนึ่ง100ก็จ่ายแค่50 บาทเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะทานก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ่าโอเคครับ